สวัสดีครับผม และนี่คือ Mewtation ครับ อ่ะ โชว์อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เห็นตั้งแต่ธงเมื่อกี้แล้วคงไม่ต้องเดาเนาะเป็นอะไรจริงๆ เห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วล่ะ นี่คือ Deckprofile ของ แอสโทรโลเกีย เจ้ามังกรทรงกลมฟ้าของเรานั่นเองนะครับผม ถือว่าลงตอนนี้ก็คงจะยังไม่สายไปเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ Star Dragon World ยังไม่มีของใหม่ๆมาเสริมเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นแนวทางได้อีกแนวทางนึงนะกัน ซึ่งจะบอกว่ากล่องนี้เนี่ยพิเศษมากตรงที่ การ์ดทั้งหมดในนี้นะครับ ฟังให้ดีๆนะ ฟังแล้ว โอ้โห ฟังแล้ว เงียบเงียบเลยนะ เอ้ย ไม่ต้องเงียบ ฟังให้ดีๆเลยนะครับผมว่า ในกล่องนี้เนี่ย ใช้แค่ของ SBT 01 ชุดเดียว ใช่ ฟังไม่ผิดชุดเดียวนะครับผม เรียกว่าไม่พึ่งของในชุดก่อนๆที่เคยออกมาเลยนะครับ สาเหตุทำไมเราจะต้องจัดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมได้มองแล้วว่าของชุดนี้มันเพียงพอต่อการจัดนะครับผม ซึ่ง ผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ฉันจะไม่เอาของตอนที่กำลังนั่งจัดก็ยังคิดว่า เอ๊ะ ผมจะไม่เอาของใน TD มาจัดเลยจริงๆหรอ แต่พอลองดูแล้วอ่ะ แค่ BT ถือว่าเพียงพอนะครับ ยกเว้นว่าใครอยากจะเอา การ์ดเก่าๆเนี่ย อย่างพวก ของในอดีตมาก็เอามาเติมได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยไอ้เนื้อหาตรงนั้นท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้ขอเอาอันนี้ไปก่อน ขอพูดเหตุผลก่อนแล้วกันนะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย ผมได้สืบทราบมาว่ามันมีการแข่งที่เรียกกันว่า S-Fight นะครับ ที่ การเอาการ์ดเนี่ยที่อยู่ในภาคชินบัดดี้ไฟเท่านั้นในการแข่งนะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะ ผมเลือกจัด Deckprofile แบบนี้แล้วกันเนาะ ยังไม่ใส่พวกการ์ดเก่าๆมาก ซึ่ง มันก็จะได้ดีต่อผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า แล้วก็ผู้ที่เล่นใน S-Fight ที่เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ ก็เลยคิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันจะได้เป็น ของใหม่ไม่ต้องหาเยอะราคาถูกประหยัดได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าหาดีๆกับเพื่อนเนี่ย deck นี้มันตกแค่ประมาณ200บาทเองนะ ถ้าเกิดไม่นับพวกฟอยล์พวกอะไรอ่ะ โคตรถูกจริงๆ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าครับ flag ของเราเป็น Star Dragon World อะไรก็ได้เอาที่ชอบเลยนะ buddy ของเราแน่นอนจะต้องเป็นไก่ฟ้าแอสโทรเกียแน่นอนครับผม เป็นไก่ฟ้าแอสโทรเกียนะครับผมใส่ไปเลย4ใบนะครับสำหรับ monster ของเรา และ monster วันนี้มังกรยุทธทำนายอาร์เจนส์ออนนะครับ ใส่ไป4ใบเช่นกันเป็นไซส์3ถือว่า เป็นตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับ เรียกว่าเป็นเพียง ตัวเดียวที่ว่าเราเล่นในช่องขวาได้สำหรับตัวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวดูว่าทำไมมันถึงเล่นช่อง ถึงต้องใส่นะครับผม4ใบแล้วทำไมเหตุผลว่าเป็นตัวเดียวที่เล่นในช่องขวาได้อ่ะ ใบต่อไปนะครับ มังกรดาราปกป้องเฟสนะครับ อันนี้ใส่ไป4ใบเช่นกัน มังกรดาราปกครองบัวตัวนะครับ อันนี้ใส่ไป4ใบเลย เป็นการนำ item ขึ้นมือนะครับ แล้วก็มังกรยุทธทำนายอิโนเซบรอนส์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดก่อนแล้วกันนะว่าใส่อะไรไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราตอนช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าทำไมเหตุผลว่า มันจะต้องใส่นะครับ เป็นอย่างนี้อย่างนี้เนาะ อ่ะใบนี้ครับผม มังกรทำนายพิทักษ์ใจร่อนนะครับผม อันนี้ใส่ไป4ใบเลย ถือว่าเป็นการ์ดป้องกันชั้นเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไซส์1ที่มี soulguard เนี่ย แล้วก็มันสามารถไป combo กับ magic ที่จะผมกำลังจะบอกได้ด้วยอ่ะ สอนทำนายบาบิลอนนะครับเป็น item เพียง4ใบใน deck นี้อ่ะ monster กับ item หมดแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการ์ดเวทมนต์นะครับ ใบแรกคำประกาศสิทธิ์เคลื่อนชะตาดวงดาวครับผมใส่ไปเลย4ใบเช่นกัน จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉินนะครับ ใบนี้ก็ใส่ไปเลย4ใบนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ call มังกรทรงกลมฟ้าเนี่ยจากช่อง drop ของเรา โดยการจ่าย call cost นะครับ ซึ่งมันดีตรงที่ว่า มันสามารถเอา combo เนี่ยมา combo กับใบนี้ได้ตรงที่ ถ้าเกิดตัวนี้มันอยู่ใน drop มันสามารถลงมาปุ๊บลงมาตัวนี้ได้ตรงนี้ได้ soulguard นั่นเองครับผม เนี่ย แล้วมันก็ โดยจ่าย call cost ใช่ไหมดูเหมือนว่ามันจะเยอะมันก็จ่ายอันนี้1 gauge อันนี้มันก็จ่ายแค่1 gauge เอง แล้วก็ได้ soul ไปต่างหากนะครับ แล้วที่ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าพอมัน call มาแล้วปุ๊บ มันบอกว่าความสามารถของตัวนี้คือเมื่อคู่แข่งโจมตีใช่ไหมถ้าเกิดการ์ดไม่ได้อยู่ในช่องซ้ายของเรานะครับ ย้ายเป้าหมายการโจมตีไปที่การ์ดนี้ก็มันเป็นความก็หมายความว่ามันสามารถเป็นการ์ดที่ป้องกันเราได้อีก ก็คือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผมเลยใส่มาค่อนข้างจัดเต็มนิดนึงเพราะว่าการป้องกันใน deck นี้เผื่อๆว่าอาจจะมีแค่ใบนี้ใบเดียวด้วยซ้ำนะ คำประกาศสิทธิ์เติมพลังยุทธทำนายคำประกาศสิทธิ์ทำนายขั้นเด็ดขาดนะครับ ใส่ไป4ไม่ใช่พูดเมื่อกี้พูดว่ามีแค่ใบเดียวมันก็ ไม่ถูกเสมอไปนะครับ จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่งนะครับ ใบนี้สำคัญบังคับมากกว่า3ใบนะครับ เวลาใส่เนี่ย เดี๋ยวนี้นะครับมอนเนี่ยลงมา ลุกมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้เนี่ยที่สามารถ ทำให้เรสได้ แล้วก็ในสถานการณ์หนึ่งแบบถ้าเกิดอีกฝ่ายอยู่ในช่วงที่แบบว่าตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ เราสามารถปามันเพื่อ stand มอนของเราได้ด้วยเป็นการ์ดที่เล่นได้ทั้งลุกแล้วก็รับนะครับ ดีมากๆเลย เลยใส่มา4ใบนี่แหละ แล้วก็ใบสุดท้ายของเรานะครับ เอ้ยไม่ใช่ใบสุดท้าย เกือบสุดท้าย จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายทำลายล้างนะครับ ใส่มา2ใบ มันเป็นการใบเคลียร์สนามที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าจ่ายเพียงแค่1 gauge เท่านั้น แล้วก็มีมังกรทรงกลมฟ้าเนี่ย2ใบหรือมากกว่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งสนามของเราเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามังกรทรงกลมฟ้าเนี่ย มันสมควรจะต้องอยู่ในสภาพนี้เว้ยทุกคน เนี่ยมันสนามอ่ะมันสมควรจะอยู่ในสภาพนี้ เวลาคนเล่นสายนี้นะ มันสมควรจะอยู่ในสภาพนี้ เนี่ย เพื่อให้มันเป็นลักษณะของ Galaxy Formation นะครับ คือถ้าเกิดใครเล่นทรงกลมฟ้าเนี่ยเราจะรู้เลยว่าทุกคนจะพยายามเซตสนามให้เป็นตัว F อย่างนี้ Galaxy Formation นะครับ เพื่อที่ให้ skill เนี่ยหลายๆใบมันติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มี monster อยู่2ใบเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับ deck นี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใบ2ใบสุดท้ายนะครับ Thai Star Decision นะครับ ใส่มา2ใบ เป็นการ์ดไม้ตายนะครับ แล้วก็ทีนี้เข้ามาถึงเหตุผลนะครับ ที่ผมเคยพูดว่าตอนต้นคลิปเนาะว่า ทำไม ใบนี้มัน ค่อนข้างจะใส่สีใบแล้วที่มันเป็นไซส์3มันจะไม่ใหญ่ตุตะเกะกะเกินไปหรือไงครับพี่ คือมันไม่เกะกะครับ เพราะว่า ไซส์ของการเนี้ยมันจะลดลง3เมื่ออยู่ในช่องซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าเกิดเรามีมอนทรงกลมฟ้าอยู่ตรงกลาง ซึ่ง คำว่ามอนทรงกลมฟ้าอยู่ตรงกลางอ่ะซึ่งแน่นอนว่าคนที่เล่นสตาร์นะครับ แอสโทเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล่นฝั่งขวานะครับ คือสตาร์ของสายนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า มันจะไม่เหมือนสไตล์สตาร์ของสายที่ผ่านๆมาที่แบบว่าบางทีเราจะนึกว่าเราจะลงช่องไหนก็ได้นะครับ ตามใจฉันแต่ว่าสตาร์ของ deck เนี้ยมันต้องคิดนิดนึง เหมือนว่า จริงๆก็ไม่เชิงคิดอะเหมือนทุกช่องอะมันจะ fix ว่าให้ลงเลยว่า แอสลงตรงกลาง ไอ้นี่ลงทางขวานะครับ เพราะว่าทางซ้ายเนี่ยเราต้องเก็บไว้ให้ตัว เหล่านี้เล่นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่ผมใส่มาเนี่ยเหล่านี้เนี่ย เกือบทุกใบนะครับ ความสามารถของมันจะติดเมื่อมันอยู่ในช่องซ้ายนั่นเอง ซึ่ง เราไม่สามารถมีมอน อยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดได้ เพราะบัดดี้มันมีช่องเป็นกลางซ้ายแล้วก็ขวาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเว้นช่องซ้ายอันเนี้ยเวลาเล่นนะจำไว้เลยนะ เว้นช่องซ้าย ไว้ให้ลงไอ้พวกมอนไซส์1ไอ้พวกนี้นะครับผม แล้วก็ item เนี่ยพยายามติดให้ได้ ผมเลยใส่ไอ้ใบนี้มาไงว่า ที่สามารถนำ item ขึ้นมือได้ นี่แหละ deck นี้ครับต้องจำไว้ว่า เนี่ย ช่องพวกเนี้ย สามช่องเนี้ย item มอน แล้วก็มอนทางซ้ายเนี่ยจำเป็นทางขวานี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมีได้ก็คือทางขวาเนี่ยเกิดมาเพื่อให้ตัวนี้ลงโดยเฉพาะเลยนั่นเอง ขวากับกลางในส่วนใหญ่จะไปกลางมากกว่า เพราะทางซ้ายมือนะครับ เก็บไว้ให้ไอ้พวกตัวจิ๋วเราเนี่ยเล่น skill นะครับ พวกตัวจิ๋วนะ นี่แหละ concept มันคงยังไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาแค่ booster เดียวแล้วก็ deck เนี้ย จัดมาเพื่อ การเล่น แอสโทรโลเกีย โดยเฉพาะเลย แบบไม่อ้างอิงของเก่าๆที่ผ่านมาของ Star เลย จริงๆเนี่ยของที่น่าใส่เก่าๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายใบเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เรียกว่าการตัด phase หรือจะเป็น Royalty ก็ดี หรือจะเป็นการ์ด generic ต่างๆนะครับ ที่เป็น generic สามัญเนี่ย ก็สามารถนำไป adapt ปรับปรุงได้นะครับ ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของคนในช่องผมหรอก สามารถไปปรับปรุงกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เอาออกมาให้ที่แบบว่าราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกอะถ้าเกิดหารกับเพื่อนหรือว่าซื้ออะไรเนี่ย ตอนที่มัน booster ออกมา เพราะอันนี้เราใช้แค่ SBT01 ใช่ไหม มันสามารถตกในราคาประมาณ 200 บาทได้เลยนะ deck เนี้ย จริงๆ ถ้าเกิดหารกับเพื่อนนะ แล้วก็ มันเป็นมิตรกับมือใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาของเก่า แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เล่นมาสักบ้างแล้วเนี่ย มันสามารถเอาไป ต่อยอดกับไอ้การ์ดพวก generic เนี่ยไม่กี่ใบหรอกที่มันสามัญที่เขาแบบสามัญประจำ deck ที่เขาใส่กันนะแล้วก็ พวกการ์ดพวกตัด phase ของ Star เนี่ยก็ไม่กี่ใบนะครับในอดีต แล้วก็มันเป็นมิตรกับการที่คนจะเอาไปเล่น S5 ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกจัดอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ใครมีแนวทางการจัดยังไงหรือว่าการที่จำเป็นในอดีตเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับบอกกับเพื่อนๆได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ จะได้ช่วยๆกันจัดเป็นสตาร์ที่สามารถนำไปเล่นในทุกฟอร์แมตได้เนาะจริงๆอันนี้ก็เล่นในทุกฟอร์แมตแหละแต่ว่า S5 จะดูดีเป็นพิเศษนะครับ ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหลายๆคนคงจะรอว่าแจ็คมาเมื่อไหร่ กดติดตามมาสิครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ยังไม่รู้นะแจ็คมาเมื่อไหร่